รายละเอียดกิจกรรม Free Fire ลอยกระทงครับ 20 พฤศจิกาถึง 4 ธันวาคมฮะ แม่น่าตื่นเต้นจริงๆ Free Fire แจกของหรือเปล่าในกิจกรรมนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะทำยังไง และก็จะได้รับของรางวัลหรือเปล่า ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดกิจกรรมใหม่ๆข่าวสารต่างๆ แล้วก็มีแจกเพชรด้วยนะคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว intro มาครับ ร้านลุงแว่น รับเติมเพชร Free Fire แบบเมลพาสและก็แบบ UID ในเกม ราคานี้ผมเติมเองการันตีปลอดภัยไม่มีเพชรแดงแน่นอน กดเองทุก ID สนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทักเฟซส่วนตัวไปเติมกันได้นะครับ แล้วก็ถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะครับ มาเติมเพชรร้านผมเยอะๆนะครับ ทุกคนอุดหนุนกันหน่อยนะ ขอบคุณครับ ฮั่นแน่ ผมเชื่อว่าหลายคนกำลังรอคลิปอยู่ใช่ไหมครับ แน่นอนครับ ผมได้ทำการปล่อยคลิปนี้ให้รันยาวเป็นระยะเวลาประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะมาหาผู้โชคดีในคลิปนี้นั่นเองนะ แต่ย้ำนะครับ ผมจะแจกเฉพาะคนที่เป็นเม้นแรกนะครับ ที่ตอบถูกนะ ถ้าตอบไม่ถูกพี่ก็ไม่ได้แจกนะครับน้องๆนะ พี่จะหาไปจนกว่าจะมีคนตอบถูก 3 คน นะ เอ๊ะ พี่ก็จำไม่ได้ว่าพี่แจกกี่คนนะ พี่ก็ไม่ได้พูดใช่ไหมว่าพี่แจกกี่คนใช่ไหมอ่ะงั้นคลิปนี้เราแจก 3 คนแล้วกันนะครับนะ อันนี้ก็เป็นกำไรเล็กๆน้อยๆที่คนดูมาเติมเพชรร้านลุงแว่นนั่นเองนะครับนะ พี่ก็เอากำไรตรงส่วนเนี้ยมาแจกน้องๆนั่นเองนะครับ ใครที่อยากจะได้เพชรฟรีๆหรืออยากจะมาอุดหนุนร้านลุงแว่นเพื่อที่จะให้พี่เนี่ยมีคลิปแจกเพชรแบบนี้ต่อไปนานๆก็มาเติมเพชรร้านลุงแว่นได้นะ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ subscribe นี่เราได้ชุดแล้วแล้วก็ลบกับจำนวนเพชรที่เราเหลือ 770 297 เหลือเท่ากับ 1,314 เพชร เดี๋ยวเราไปเลื่อนหาดูว่า 1,314 เพชรเนี่ยมีใครตอบถูกกันบ้างที่เป็นเม้นแรกนะนี่ไง1คนครับ UID นี้นะครับ โอเค ยินดีด้วยนะครับ พี่เติมเพชรให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มีอีก2คนนะครับ นี่ด้านบนเลยด้านบนเลยนี่ด้านบนนะฮะโอเคตอบกลับไปนี่2คนนี้ นี่1 2นะฮะ แล้วก็ด้านบนคนที่3นะ3คนนี้พี่ก็ทำการเติมเพชรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่มาเป็นเม้นแรกแล้วก็มาเล่นกิจกรรมพี่นะครับ พี่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดเติมเพชรให้จริงๆได้ เพราะว่าพี่เป็นร้านเติมเพชรนะคนดูนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เจ้าตัวเข้ามาตอบแล้วกันว่าเพชรเข้าหรือเปล่านะในคอมเมนต์นะครับ พี่ไม่สามารถเติมโชว์ให้ดูได้นะครับ เพราะว่าพี่เนี่ยเป็นร้านเติมเพชรนะ เดี๋ยวคนดูจะรู้ว่าพี่เติมยังไงนะครับนะ เพราะฉะนั้นพี่ขอปิดไว้แล้วกันนะครับ พี่เป็นร้านเติมเพชรนะ พี่ก็ต้อง รักษาความเป็นส่วนตัวของร้านเติมเพชรพี่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น3คนนี้ถ้าได้เพชรแล้วคลิปนี้คอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะว่าได้เพชรแล้วครับพี่ขอบคุณมากนะ เอาละ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาของกิจกรรมต่อไปกันได้เลย ในกิจกรรมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเหมือนกัน กิจกรรม ชุด ของผู้ชายนี่ สูทนักแข่งสูทผู้ชายสีขาวหรือสูท GM นะครับสูท GM สูทขาวๆอ่ะนี่ มันจะมาเป็นรูปแบบกล่องสุ่มย้ำนะครับว่า2วันแรกเนี่ย จะมาเป็นกล่องสุ่มนะแล้วก็ลดราคาเหลือ7เพชรแค่2วันแรกนะครับ กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 2 ธันวาคม สูทขาวนั่นแหละนะครับกล่องราคาเต็มเนี่ยคือ9เพชรแต่ว่า2วันแรกก็คือวันที่19และ20เนี่ยเหลือ7เพชร นะ แล้วก็ใครยังไม่ได้สุ่มอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับส่วนตัวพี่เนี่ยมองว่า คุ้มไหมไม่น่าคุ้ม นะครับสุ่มหมดเยอะมาก ต่ำๆก็ 2,000 3,000 เพชรได้ถึงจะออก นะครับ 2,000 3,000 เพชรได้สำหรับการสุ่มชุดสูทนี้กับกางเกงนะแต่จริงๆเนี่ยกางเกงกับสูทเนี่ยเราก็ตีเฉลี่ยไปก็ 2,000 เพชรก็ได้1ชุดนะครับ1เสื้อนะครับแล้วก็อีก 2,000 เพชรประมาณนี้แหละได้กางเกงได้เสื้อนะครับไม่เกินนี้ไม่เกิน 5,000 4,000 เพชร 3,000 เพชรนี่หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะสุ่มกล่องนี้ก็คิดดีๆ แต่พี่แนะนำว่าถ้าเรางบน้อยอย่าไปสุ่มเลยนะครับนะฟังพี่งบน้อยอย่าหาสุ่มกล่องอย่างนี้ รอให้มันเข้ามาขายแบบถาวรดีกว่าหรือไม่ก็แบบเป็นร้านค้าลดราคาดีกว่า นะใครงบน้อยอย่าไปสุ่มนะ งบน้อยเนี่ยพี่แนะนำกิจกรรมนี้เลยหนุ่มนักกล้ามกับสาวเอวลอย 18-30 พฤศจิกายนนี่กิจกรรมนี้แหละเหมาะสำหรับคนงบน้อยใครที่งบน้อยพี่แนะนำกิจกรรมนี้ไปเติมเพชรร้านลุงแว่นลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วก็ไปสุ่มกันได้เพราะว่ามันลดราคาสูงสุดถึง9เพชรนะ เติมกี่บาทก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับแต่ว่าลดราคาในกิจกรรมนี้คือ9เพชร ลด9เพชรไง ถูกมาก นะงบน้อยเนี่ยจัดได้เลยนะครับขั้นต่ำก็90บาทได้แน่นอน310เพชรซื้อได้แน่นอน นะครับ หรือไม่ก็50บาทก็ได้172เพชรนะซื้อได้แน่นอน นะครับแล้วก็ซื้อของฝั่งขวาหมุนฟรีฝั่งซ้ายแค่นั้นเองสามารถ refresh ได้ฟรี2ครั้งและครั้งต่อไปคือราคา9เพชรสำหรับการเปลี่ยนฟรีแล้วก็กิจกรรม ผมไม่ไก่นะครับลุคแบบนี้ไม่ไก่นะครับ สำหรับชุดก็จิไทเกอร์และชุดก็จิใหม่และก็แฟชั่นใหม่ครับ First of Glory นะเป็นแฟชั่นชุดใหม่ ซึ่งพี่คิดว่าพี่คงจะไม่สุ่มเอาหรอกนะครับจะมีชุดไทเกอร์ก็จิกับชุดชิคเก้นก็จินะ First of Glory กับ FFML Phantom 2ชุดนี้ก็เป็นชุดใหม่ เข้ามาเป็นตู้ lucky นะครับหมุน 5 ครั้งฟรี 1 ครั้ง 75 เพชรแล้วก็ 1 ครั้งใช้ 15 เพชรนั่นเองเก็บโทเค็นไปแลกก็ได้นะประมาณ 105 โทเค็นในการแลกนะครับส่วนชุดก็จีเนี่ยพี่ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่โทเค็นใครรู้ก็คอมเมนต์บอกแล้วกันตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 28 พฤศจิกายนนะแล้วก็กิจกรรมต่อไปครับ สร้างกระทงนะครับนี่สร้างกระทงแต่งกระทงลอยกระเทยพร้อมแล้วที่ Free Fire ครับ มีของฟรีแจกด้วยนะ วิธีการเล่น ง่ายๆเลยแค่กดเข้ามาแล้วสร้างกระทง แล้วก็เอากระทงไปลอยลอยเสร็จก็ได้ของรางวัล ไม่ <laughs> มีอะไรมากนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะมี2อันสติกเกอร์มี2แบบก็คือแบบข้อความแล้วก็แบบโลโก้ rank ซึ่ง ปักธง rank Master rank Heroic rank Grand เราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราถึง rank นั้นและเรามีท่าปักธงนะฮะ ถ้าคุณไม่มีท่าปักธงคุณทำได้ไหมไม่ได้ ถ้าคุณไม่ถึง rank Grand คุณมีใส่สติกเกอร์ rank Grand ได้ไหมไม่ได้ ถ้าคุณไม่ถึง rank Master คุณใส่ rank Master ได้ไหมก็ไม่ได้ นี่เห็นไหมฮะมันล็อกไว้เราจะต้องมีท่าปักธงหรือไม่ก็ rank Heroic หรือ rank Master หรือ rank Grand เท่านั้นถึงจะสามารถใช้สติกเกอร์4อันนี้ได้ ส่วนใครที่ยังไม่ถึง rank หรือยังไม่มีสติ๊กหรือยังไม่มีปักธงก็ใช้สติกเกอร์เป็นข้อความก็ได้ นี่เห็นไหมฮะก็มีข้อความคำคมเยอะแยะมากมายคำคมโดนใจคำใจคำมีคำโซยคำทราย นะ นี่ก็กดสร้างกระทงแล้วก็ใส่ Facebook ของเราครับโปรโมทนิดนึง นี่ฮะอันนี้เป็น Facebook ร้านลุงแว่นนะครับ SUPAREAKHUAYJAN นะครับ ร้านค้าลุงแว่นนะฮะซูเปอร์เลอร์ควยจันนะแล้วก็ TikTok KTC Gamer มีจุดนะครับนี่ร้านลุงแว่นรับเติมเพชร Free Fire นะครับแล้วก็ TikTok KTC Gamer มีจุดอย่าลืมไป follow กันเด้อนี่พอเราเข้ามาถึงหน้านี้ครับจะเจอกับกระทงเยอะแยะมากมายเลยครับซึ่งยังไม่ใช่กระทงของเรานะเราจะต้องทำภารกิจก่อน ทำภารกิจเพื่อสร้างกระทงนี่กระทงของพี่ครับพี่ก็จะโหวตกระทงของตัวเองไปก่อนโหวตสำเร็จ โอเคพอโหวตสำเร็จเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนและแก้ไขกระทงของเราได้ นะครับแล้วทีนี้ อันนี้ก็จะเป็น leaderboard นะครับว่าแบบใครได้หัวใจเยอะบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีภารกิจให้เราทำนะครับนี่ได้รับโทเค็นมาแล้วภารกิจก็เล่นครบ2ชั่วโมงหรือ120นาทีนะครับเราจะได้สิทธิ์ในการลอยกระทงนะครับ ทีนี้พอเราได้มาแล้ว1โทเค็นหรือว่า1กระทง นะครับเราก็จะเอากระทงเนี่ยไปลอยในแม่น้ำ ซึ่ง ในการเอากระทงไปลอยในแม่น้ำเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับพอเราลอยเสร็จเราจะได้ของรางวัล ซึ่งมันจะสุ่มให้เรา1ชิ้น นะครับย้ำว่าจะสุ่มให้1ชิ้นนะพี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้างในนี้แต่เท่าที่พี่อ่านมาคือมันจะสุ่มให้เรา1ชิ้น เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราเลือกตำแหน่งก่อนนี่เรา mark จุดแล้วเรามีกระทงแล้วอันนึงเราจะลอยตรงไหนก็ได้อันนี้ลอยตรงนี้ลอยกระทง กดลอยเลยเห็นไหมฮะ ยินดีด้วยคุณได้รับของรางวัลดังนี้ครับโอ้โหบัตรคูณเวล1วันนะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับใครที่อยากจะได้ของรางวัลฟรีๆซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าด้านในมีอะไรบ้างก็ลองไปลอยกระทงกันดูนะครับอาจจะโชคดีแจ็คพอตได้เพชรด้วยอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะมีเพชรนะหรือไม่มีไม่รู้เหมือนกัน นะครับลองมาทำภารกิจดูตรงรูปบวกนะแล้วก็ได้กระทงแล้วก็ไปลอยกันดูนะครับตั้งแต่วันที่20พฤศจิกาถึง4ธันวาคม นะฮะแล้วก็ล่าสุดครับ เข้าเกมรับแผ่นเสียงนะครับนี่ฮะล็อกอินครบ7วันนะตั้งแต่วันที่20ถึง4ธันวาคม ได้แผ่นเสียงนะครับแบบเช่านะไม่ได้ถาวรนะอ่ะแล้วก็เก็บโทเค็นแลกรางวัลครับ17ถึง26พฤศจิกายนนะครับเก็บครบ70โทเค็นแลกได้ทั้งกระเป๋ากล่องดวงใจกล่องเสื้อไอซ์วอลแล้วก็ ป้ายฉายาหน้าล็อบบี้นะครับแล้วถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าบายครับอย่าลืมมารับชมไลฟ์สดด้วยนะทุกคน ไลฟ์สด Free Fire World Series 2023 นะครับรอบ point หรือรอบเก็บแต้มนะครับ 24-25 พฤศจิกายนครับเริ่มโหลดเวลา 1 ทุ่มตรงรอบ Grand Final 26 พฤศจิกายนเริ่มโหลดเวลา 1 ทุ่มตรง ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะรู้วิธีการรับชมนะช่องทางการรับชมมี 3 ช่องทางครับ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะ Garena Free Fire Thailand ครับส่วน TikTok เนี่ย Free Fire Esport Thailand นะครับสามารถไปรับชมการแข่งขันได้ตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับไปเชียร์กันด้วยนะทีมไทยเนี่ยลงแข่งแล้ว Free Fire World Series 2023 ทุกคนลุย